ผู้ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเผยสถานการณ์น้ำเริ่มลดระดับลง สั่งทุกหน่วยครับเร่งสำรวจเตรียมแผนช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านในพื้นที่น้ำท่วมนะครับขณะที่เดียวกันครับเร่งกู้ชุมชนน้ำท่วมขังกว่า 2,500 ครัวเรือน พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเดินเครื่องทำงานอย่างเต็มที่ครับ นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เผยว่าสถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในขณะนี้ 70 วันแล้วนะครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมทุกอำเภอทั้ง 16 อำเภอ ปัจจุบันมีแนวโน้มสถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับจาก 16 อำเภอตอนนี้เหลือเพียง 13 อำเภอ โดยการให้ความช่วยเหลือตอนนี้ก็ยังคงเป็นการให้ความช่วยเหลือโดยให้ทางอำเภอครับและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด จะแบ่งเป็น 2-3 ประการด้วยกันครับ เนื่องจากเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนั้นได้ให้ความสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยังประสบปัญหาอยู่ ก็เน้นย้ำนะครับให้ดูแลอย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกครัวเรือน อีกส่วนหนึ่งครับคือเรื่องของการเยียวยาฟื้นฟู หลังจากสถานการณ์นั้นดีขึ้น ซึ่งนะครับมีการประชุมในอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าไม่ต้องรอให้น้ำลดลงไปจนหมด ตอนนี้สถานการณ์ตรงไหนที่ดีขึ้น ก็ให้เร่งเข้าไปสำรวจและเริ่มดำเนินการเยียวยาได้เลย ส่วนที่2ครับขณะนี้น้ำลดลงแล้ว แต่ยังลดลงไม่หมด ยังไม่แห้งดี ตรงไหนที่ลดลงหมดแล้ว เราก็เร่งให้เก็บคันดิน แนวคันกั้นน้ำต่างๆ กระสอบทราย เพื่อที่จะคืนพื้นผิวการจราจรให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรกันอย่างปลอดภัย อีกส่วนหนึ่งครับที่ยังคงต้องแก้ไขในพื้นที่น้ำท่วมที่ยังคงไม่หมดลงไปนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำหรือเป็นแอ่งกระทะ อันนี้ก็จะต้องเร่งในการเรื่องของการกู้ฟื้นฟู ในส่วนของการให้ EM ball นะครับเพื่อปรับสภาพน้ำที่ไม่ไหลเวียน และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่สามารถกู้ได้ครับ เช่น ในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ขณะนี้ทางจังหวัดก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับ กู้ในชุมชนต่างๆ ประมาณ 2,500 ครัวเรือน แต่ที่สำคัญมากที่สุดครับที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญในเวลานี้ ก็คือเรื่องของการเยียวยาการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน การช่วยเหลือต่างๆนะครับเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ที่นาสวนไร่ หรือทรัพย์สินที่เสียหาย เป็นการช่วยเหลือในมิติแรกนะครับ อีกมิติหนึ่งในส่วนที่รัฐบาลกำหนด เป็นพื้นที่รับน้ำ7ทุ่งอยู่ที่ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากว่าในแต่ละปีครับจะประสบปัญหา โดยในปีนี้ก็คาดว่าจะมีปริมาณน้ำกว่า 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ในพื้นที่ 7 ทุ่งนะครับของเรา เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาชนในทุกพื้นที่นะครับในทุ่งต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบ ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะครับในการใช้ที่ดินไปทำประโยชน์อื่นได้ทั้งปี แต่ในพื้นที่เรานั้นปรับพื้นที่รับน้ำทำให้เสียโอกาสไป 3-4 เดือนครับ ทางหน่วยงานราชการเองก็ควรที่จะมีการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม เป็นค่าเสียโอกาสในการประกอบอาชีพและอื่นๆ ในขณะเดียวกันครับที่คันกั้นน้ำคลองหงส์อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่น้ำนั้นเริ่มลดระดับลงครับทำให้ระดับน้ำในคลองหงส์นั้นลดลงด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจำนวนกว่า 2,500 ครัวเรือน ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็ร่วมกับเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา เร่งดำเนินการกู้ครับโดยมีเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าไฮดรอลิกนะครับเข้ามาจำนวน 1 ตัว จำนวน 3 หัวขนาด 14 นิ้วครับมาติดตั้งสามารถสูบน้ำได้ 65,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในระยะเวลา 20-22 ชั่วโมง เพื่อที่จะมาติดตั้งแล้วเริ่มทำการสูบได้ในทันทีครับ